เมย์ดูสิน้องน่ารักไหมลูก
น่ารักค่ะแม่
กลับมาแล้วค่ะ หิวจัง
โอ้ยแม่ดูสิยิ้มใหญ่เลย
น้องร้องแล้วสงสัยจะหิวแม่เอานมให้น้องกินหน่อยลูก
เฮ้ย แม่ดูนั่นสิ
ซูกัสทำแบบนี้ได้ไงเนี่ยกินนมน้องหมดแล้วน้องจะกินนมอะไรไปเลยจะไปไหนก็ไปเลยนะ
ซูกัสนิสัยไม่ดีเลยนะทำแบบนี้น้องจะกินอะไรล่ะ
แม่ไม่รักเราแล้ว ไม่มีใครรักเราเลย
ดูน้องยิ้มสิน่ารักไหมเมย์
อุ้ยน่ารักมากเลยแม่
เอ๊ะซูกัสหายไปตั้งนานแล้วอะเมย์ไปดูน้องหน่อยสิ
ซูกัสซูกัสอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยซูกัส
เตตัสค่อยๆจับน้องลูก
แม่แม่ดูนี่สิสงสัยซูกัสจะหนีออกจากบ้านไปแล้ว
เฮ้ยซูกัส
หนูว่าซูกัสอยู่แถวนี้แหละ
เมย์นั่นไงน้องซูกัสมาอยู่นี่เองแม่ขอโทษนะลูก
ซูกัสพี่ก็ขอโทษเหมือนกัน
แม่รักหนูนะซูกัส
หนูก็รักแม่ค่ะ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
แอบตรงไหนดีเนี่ยเฮ้ยนี่ไง
แอบตรงนี้ก็ได้
แอบตรงไหนดีเนี่ย อ่ะเข้าไปในกระเป๋าดีกว่า
สามสิบจะหาแล้วนะอยู่ไหนนะหลังบ้านแน่เลย ต้องมีคนมาแอบแถวนี้แน่ๆเฮ้ย เจอแล้ว ออมสิน
อุ้ยเจอคนแรกเลยเหรอเนี่ย
คนต่อไปใครดีนะ เอ้ยเจอแล้ว นี่แน่ต้องซูกัสแอบนี้แล้วนะเนี่ยคนสุดท้ายซูกัสแอบอยู่ตรงไหนนะอุ๊ยหลังเคาน์เตอร์นั่นแน่เลยป้องซูกัส
อ้าวเด็กๆเล่นอะไรกันอยู่ลูก
เล่นซ่อนแอบค่ะแม่เนี่ยกำลังหาซูกัสอยู่เลย
อ๋องั้นแม่ฝากดูน้องหน่อยนะเดี๋ยวแม่จะไปต่างจังหวัดสักสองสามวัน
ได้เลยค่ะแม่ ซูกัสอยู่ไหนเนี่ยออกมาได้แล้ว
ทำไมกระเป๋ามันหนักเนี่ยเอาเสื้อไปไม่เยอะนะรีบไปดีกว่าถึงแล้วนี่เหรอโรงแรมที่เราจะพักอะว้าวโรงแรมสวยเหมือนกันนะเนี่ย
แม่คะ
เฮ้ยเราได้ยินเสียงซูกัสอะเอ๊ะหรือเราจะคิดถึงลูกมากเกินไปเฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่โรงแรมสยองขวัญ
แม่ช่วยด้วย แม่ แม่หนูอยู่ในนี้
เฮ้ยนี่มันเสียงซูกัสนี่
แม่
เอ้าซูกัสเข้าไปได้ไงลูก
หนูเล่นซ่อนแอบค่ะ
โหยทีหลังอย่าเล่นอย่างนี้นะลูกแม่ตกใจหมด
ค่ะแม่
โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะ
ขอเงินนะคะขอเงินหน่อย วันนี้เพิ่งได้ห้าบาทเองหิวข้าวอ่ะ เฮ้ย ขนม
ไม่ได้นะไม่ได้ นี่แน่
ฮะข้าวโพดกินได้ปะเนี่ย กินได้จริงด้วย
เอาข้าวโพดไปกินแล้วกันมีประโยชน์กินเลย
โอ้ยวันนี้แกล้งใครดีเนี่ย เจอแล้ว เอามานี่
ของผมนะ
โรกินจะทำไม นี่แหละนี่แหละนี่แหละฮ่าฮ่าฮ่าสะใจไปดีกว่า
หืมใจร้ายจัง
เปื้อนหมดเลย ยังกินได้อยู่มั้ง
เฮ้ยกินไม่ได้นะ อ่ะเอาอันนี้ไปกิน
ขอบคุณนะครับ
โอ้ยสบายใจจังเลยวันนี้
อยู่นี่เองเอาไป
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันข้าวโพดที่ฉันเหยียบเมื่อกี้นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยทำไมควบคุมตัวเองไม่ได้อืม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 เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอ้ยอืม
สมน้ำหน้าชอบรังแกคนอื่น
เอ้ยจะอ้วกแอะ
ฮัลโหล